แล้วมาดูจังหวะสวยๆครับจักรยานอากาศครับ ขอเริ่มจากเอยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับโอ้สมัยอยู่ดอร์ทมุนด์ครับ peak ๆครับ จอมมารบูของเราครับลูกนี้ก็สวยเช่นเดียวกันครับนี่ครับฟาดอย่างกับตะกร้อครับ เปิดยัดเข้ากลางมากระดกแล้วก็โอ้โหเอี้ยวตัวครับ สวยมากครับลูกนี้แล้วก็เสียบเสาเข้าไปเลยครับ จังหวะนี้โอ้โหเนี่ยเจ้าพ่อครับลูกนี้ โอลิวิเยชีรูครับโอ้สมัยอยู่กับเชลซีครับ สวยเหลือเกินครับลูกนี้ อองตวนกริสมันโอ้โห ครับสมองล้วนๆครับแกชี้มาที่สมองตัวเองครับ แล้วใครไม่ได้ครับลูกนี้เป็นสลาตันครับโอ้โห อิบราฮิโมวิชครับโอ้โหทีมชาติสวีเดนครับ แล้วว่าฟาดลูกนี้เป็นใครครับ โอ้โหแอนดี้คาโรครับ แหมครับ เปิดมาแล้วก็หลอกนิดนึงแล้วก็เอี้ยว โอ้โหฟาดโอ้โหลูกนี้ เป็นเนี่ย เซอร์ดานซากิรีครับ ของสวิตเซอร์แลนด์ครับ เปิดเข้ากลางมา โอ้โหไม่จับครับฟาดทันทีครับเป็นใครครับ โอ้ดูไม่ทันครับแล้วลูกนี้โอ้โหดิมิท่าเบอร์บาตอฟครับ จังหวะสุดท้ายครับโอ้โห เอดิสันคาวานี่ครับปิดกล่องครับเรียบร้อยครับ